ดีนะคะมาพบกับ Ugg กกอกนะคะ วันนี้เรามารำกันนะคะ วันนี้พี่นาที ให้มารำแก้บนนะคะ วันนี้แอดมินก็หยุดงานก็รับออเดอร์ไปด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ นะคะ
เป็นไงตามทันไหม
นะคะนี่ แม่ออฟก็มาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะนี่บรรยากาศนะคะ นี่นางรำของเรานะคะแอดมินสีสาวของเรานะคะ นี่นะคะ
ไม่ยืนไม่ออฟ
นี่นะคะบรรยากาศนะคะ คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็น วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ คนก็จะเยอะบ้างนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะคะ เพื่อ พี่น้องบ้านเรานะคะ ฝั่งลาวนะคะภูเขาก็จะสวยนะคะบรรยากาศนะคะ
ขอพรได้เลย ขอพร ที่ผมไปติดต่อบายสีเรียบร้อยแล้ว บายสีบัลลังก์ให้กับปู่ถวายปู่ นะครับแอดมินนะครับแอดมินก็ นี่ก็กำลังลง TikTok นะครับ ก็นะ ลงเฟซบุ๊กนะครับวันนี้ก็ลงเฟซบุ๊ก วันนี้ก็นางรำของเราน้องแอนนะครับเบี้ยวงานมารำนะ
นี่นะคะบรรยากาศนะคะ นี่
ตามไม่ผิดหวัง
เอาก็เนนเนนเอ็นสระเอ็น <laughs> สระเอ็น
แอปเบลกันนะครับแอปเบลอยู่
อันนี้ก็นั่งถ่ายรูปคนเดียว
ครับรำเราครับ รำกันนะครับก็รำเรา
นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ นี่นะคะ คนก็เยอะนะคะ วิว ที่ถ่ายรูปก็มีเยอะนะคะ ตอนนี้นะคะ
มาช้าแท้ แม่ใกล้ฮอดแล้วคุณว่า
นี่น้องพลอยก็เดินมาแล้วนะคะ กับแม่พีนะคะ
ไหลไปเป็นทาง ถ่ายที่
น้องพลอยก็มาแล้ว
เราตัวน้อยของเราก็มาสิครับ
ขอมาก็ขอโชคขอลาภนะคะ ขอโชคขอลาภให้ด้วยนะคะ ได้มารำหน้าองค์ปู่นะคะ ปกติก็มาแค่ครั้งมาประมาณ3 ครั้งแล้วนะคะ3 ครั้ง4 ครั้งแล้วนะคะ แต่รอบนี้นะคะได้มารำหน้าองค์ปู่นะคะ ก็เป็น บุญมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่นาทีมากๆเลยนะคะ ที่ให้มาได้มารำนะคะที่นี่นะคะ
ได้ไหมเนี่ย
เออจะมีโชคดิ
คนได้ไข่สองฟอง
อืม
เออ ไหน
มีหวยตัวไหนไหมดูสิ
ใครเอาไข่มาให้
นี่ไงลุงพันธุ์มาแล้วอ่ะ
เอามาให้พ่อบอก
อยู่เฉยๆก็มาปล่อยจากกระเป๋า
ได้กี่ฟองอ่ะ
สอง
โอ้ไข่สองหน่วย
20
ไง
ได้โชคแล้วพ่อเป้า
อยู่ดีก็มีคนเอาไข่มาให้นะครับ
เราสันดอกเห็นกันที่มันเป็นถุงนะ นึกแล้วแกก็เบ็ดไปทางนู้น
น้อยโป๊
โอ้
แสดงว่าพ่อเปาจะได้โชคแล้ว
คนตั้งเยอะตั้งแยะบอก
นึกว่าจะเดินมาให้เรา
แม่ก็เลยนึกว่ามาให้อ้อนี่แล้วเห็นแกเดินมาเด่งๆแล้วก็ไปพุ่นกันดอก
ฮอดแล้ว
แล้วเราลำถวายแล้วไปไหนต่อนะทีนี้
กินข้าว ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่นะ
กินข้าว
นะคะบรรยากาศนะคะครึ้มฝนแต่มาถึงฝนไม่ตกนะคะนี่ นะคะ
รอบก่อนนะย่ามาแล้วใช่ไหม
นะคะ เขาสวยมากๆเลยนะคะ ฝั่งโน้นนะคะภูเขาสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ภูเขาสวยมากๆบรรยากาศนะคะ ตรงนี้ลานองค์ปู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ไปข้างหน้านะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงข้างหน้าแล้วนะคะ เราก็จะมาไหว้ตรงนี้นะคะ มารำตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงย่าชี้ยืนตรงนี้นะคะ
มาทำอะไรอ่ะ
ย่า อาชีก็มา นี่นะคะ ตอนนี้อยู่นครพนมนะคะ ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวไหว้กันนะคะ แล้วก็รำนะคะ ตอนนี้ เยี่ยวกับแนน เอ้ยเยี่ยวกับแอนกำลังไปซื้อน้ำนะคะ ตอนนี้ กำลังไปซื้อน้ำนะคะ คนก็เยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยนะคะ บรรยากาศนะคะ
อยู่ทางนู้นหรือเปล่า
น้ำของเรามาแล้วนะคะ ตอนนี้ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ปิดแล้วเนาะ